คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่ทราบว่าท่านใดในที่นี้ มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเบญจเพสกันบ้างไหมครับ ว่ามันเป็นวัยแห่งการเปลี่ยนผ่าน ที่หลายคนบอกว่าหากไม่รุ่งขึ้นไปสุดๆ ก็สามารถร่วงจนหยุดไม่อยู่ได้เช่นกัน และเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแดนเซอร์สาวหน้าตาดีคนหนึ่ง เพราะหลังจากที่เธอก้าวเข้าสู่อายุ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ หรือที่หลายๆคนมักจะเรียกกันว่าวัยเบญจเพส จู่ๆเธอก็ล้มป่วยอย่างไร้สาเหตุ และแม้ว่าจะเข้ารับการรักษาทางการแพทย์แล้วก็ตาม อาการที่เธอเป็นอยู่มันก็ไม่ได้ทุเลาลงแต่อย่างใด มีหนำซ้ำเธอยังฝันเห็นอะไรแปลกๆอีกด้วย กับเรื่องที่มีชื่อว่า เคราะห์กรรมประจำปี ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของท่านผู้ชมทางบ้านท่านหนึ่ง ซึ่งผมขอใช้นามสมมติว่าคุณแพรวแล้วกันนะครับ โดยคุณแพรวเขาได้ส่งเรื่องราวดังกล่าว เข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่าน ได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ แถมเรื่องราวที่คุณแพรวส่งเข้ามาเนี่ย มันยังเป็นประสบการณ์ตรงของตัวเธอเอง ดังนั้นผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ในช่วงนั้นคุณแพรวได้มีโอกาสเข้าร่วมเป็นแดนเซอร์ ของวงดนตรีที่รับงานเดินสายทางแถบภาคอีสาน และตอนนั้นเธอก็เพิ่งจะอายุย่างเข้า สิบห้า ปีบริบูรณ์ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเบญจเพส หลายคนมักจะพูดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต บางคนอาจประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด แต่บางคนอาจพบกับเคราะห์ร้ายโดยไม่ทันตั้งตัว แต่คุณแพรวเองกลับเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องโชคลางมากนัก เพราะเธอมองว่าชีวิตของคนเราย่อมมีขึ้นลงเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะอยู่ในช่วงอายุใดก็ตาม อย่างไรก็ดีเมื่อเวลาผ่านไปเหตุการณ์ประหลาดมันก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อคุณแพรวเริ่มมีอาการเลือดออกจากปากและจมูกเป็นระยะ ซึ่งเธอก็คิดว่าเป็นเพราะอากาศร้อน ประกอบกับการพักผ่อนไม่เพียงพอของตนเอง แต่เพื่อนร่วมงานที่เป็นแดนเซอร์ด้วยกัน ก็สังเกตเห็นอาการเหล่านี้แล้วเปรยขึ้นว่า เธออาจจะโดนคนเล่นของใส่หรือเปล่า ทางคุณแพรวที่ได้ยินก็หัวเราะและไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก เพราะตัวเธอเองก็ไม่เชื่อว่าของพวกนี้จะยังมีอยู่ในยุคสมัยปัจจุบันจริงๆ แต่เพื่อนของเธอก็ยืนยันว่าเคยเห็นคนเป็นแบบนี้มาก่อน และเมื่อไปพบหมอธรรมก็ได้ทราบว่าตัวเองถูกทำของใส่ ในช่วงนั้นคุณแพรวยอมรับเลยว่าเธอรู้สึกไม่สบายตัว อาการป่วยเริ่มเข้ามาเยือนโดยไม่ทราบสาเหตุ และในเช้าของวันหนึ่ง เธอก็ได้รับข่าวร้ายจากที่บ้าน ว่าหมาที่เธอเลี้ยงไว้ตั้งแต่ยังอยู่กับแม่ จู่ๆมันก็ล้มตายลงอย่างกระทันหัน ความสูญเสียในครั้งนี้ทำให้เธอรู้สึกหดหู่อย่างมาก แต่เพราะวงดนตรีของเธอมีงานแสดง เธอจึงกัดฟันลุกขึ้นมาทำหน้าที่ต่อ แม้ว่าร่างกายจะป่วยและจิตใจเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อรถตู้ของวงดนตรีเกิดอุบัติเหตุ ชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่พุ่งออกมาจากซอยข้างทาง คนขับรถมอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บจนเลือดท่วมตัว และอ้างว่าเขามองไม่เห็นรถตู้ที่วิ่งมาจากทางหลัก หลังจากส่งตัวผู้บาดเจ็บไปที่โรงพยาบาล และจัดการเรื่องต่างๆกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อย วงดนตรีก็ตัดสินใจเดินทางไปทำงานต่อ แต่ด้วยความที่เหตุการณ์ร้ายๆมันเกิดขึ้นติดต่อกัน คุณแพรวที่รู้สึกไม่สบายใจ จึงขอลากลับบ้านที่ต่างจังหวัดเป็นเวลาห้าวัน ทางวงที่เห็นว่าเธอทำงานติดต่อกันมาได้สักพัก จึงอนุญาตให้เธอกลับไปพักผ่อนเพื่อเติมพลังใจ ซึ่งหลังจากที่ได้พักผ่อนอาการป่วยก็เริ่มดีขึ้น และในวันแรกของการกลับมาทำงาน วงดนตรีของเธอก็ได้รับงานแสดงที่อยู่ห่างออกไปอีกอำเภอหนึ่ง ระหว่างการเดินทางไปแสดงในคืนถัดมา รถตู้ที่ทุกคนโดยสารไปก็เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ โชคยังดีที่เหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรุนแรง ทุกคนต่างมีแผลถลอกและรอยฟกช้ำเล็กน้อย แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้งานต้องหยุดลงในคืนนั้น สำหรับคุณแพรวหลังจากเกิดอุบัติเหตุ เธอก็พบว่าการเลือดออกจากปากและจมูกมันหนักขึ้นกว่าเดิม และคราวนี้มันก็ไม่ใช่แค่เลือดซึมออกมาเหมือนกับเมื่อก่อน แต่กลายเป็นลิ่มเลือดก้อนใหญ่ที่ทะลักออกมาอย่างน่ากลัว ความรู้สึกกังวลเริ่มเข้าครอบงำจิตใจ คุณแพรวรู้ดีว่าร่างกายของตัวเองไม่ไหวอีกแล้ว จึงตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะลาออกจากวงชั่วคราว เพื่อใช้เวลาช่วงนั้นในการไปพบแพทย์ ทางหัวหน้าวงดนตรีที่เห็นว่าเธอป่วยหนักจริง จึงอนุญาตให้เธอลาไปรักษาตัวโดยไม่มีข้อโต้แย้ง แต่คืนก่อนที่เธอจะไปพบแพทย์ คุณแพรวกลับฝันถึงบางสิ่งที่น่าสะพรึง เธอฝันเห็นผู้หญิงผมยาวสีขาว แต่งกายด้วยชุดสีดำมายืนจ้องมอง ก่อนที่หญิงสาวคนนั้นจะไอออกมาอย่างรุนแรงแล้วสำลักก้อนเลือดออกมาเป็นริมๆซึ่งภาพอันน่าสยดสยองดังกล่าวก็ส่งผลให้คุณแพรวสะดุ้งตื่นขึ้นมาในช่วงตีสามกว่าๆแล้วคืนนั้นเธอก็ไม่สามารถข่มตาหลับต่อได้อีกเลย รุ่งเช้าของวันถัดมาคุณแพรวก็รีบตื่นไปที่โรงพยาบาลรัฐตั้งแต่เช้าแต่กว่าที่จะได้พบแพทย์ก็เกือบจะเที่ยงวันเสียแล้วซึ่งหมอก็ตรวจร่างกายของเธออย่างละเอียดนะครับ ก่อนที่จะบอกเธอว่าอาการที่เธอเป็นมันคืออาการไซนัสอักเสบขั้นรุนแรง ซึ่งหลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาลเธอก็เริ่มรักษาตัวเองตามที่หมอบอกควบคู่ไปกับการชวนเพื่อนในวงไปทำบุญบ่อยๆโดยตอนนั้นคุณแพรวก็เป็นกังวลมากๆนะครับว่าโรคที่เธอเป็นอาจจะส่งผลกระทบต่องานที่ทำอยู่โชคยังดีที่หัวหน้าวงดนตรีเขาใจดีและยังอนุญาตให้เธอทำงานต่อไปได้เพียงแต่กำชับว่าถ้าหากอาการของเธอเริ่มกำเริบหนักก็ให้หยุดพักไปรักษาตัวก่อนแล้วค่อยกลับมาทำงานเมื่อหายดีแล้ว แม้จะรู้ดีว่าร่างกายไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่คุณแพรวก็ยังตัดสินใจมาทำงานอยู่เรื่อยๆจนถึงคืนที่มีพิธีไหว้ครูจัดขึ้นก่อนการแสดงในคืนนั้นเธอก็มีอาการเลือดไหลออกมาในขณะที่ไอเหมือนเดิมจนหัวหน้าวงต้องสั่งให้เธอไปพักอยู่ที่ข้างหลังเวทีซึ่งความเจ็บป่วยที่เรื้อรังมานานมันก็ทำให้เธอเริ่มหงุดหงิดและอารมณ์เสียจนหลุดปากสบถด่าออกมาคนเดียวว่ากูไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะแต่มึงไม่มีสิทธิ์มาเสือกทำให้กูเป็นแบบนี้ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าตอนนั้นเธอโมโหมากๆแม้แต่พิธีไหว้ครูที่จัดขึ้นเป็นประจำเธอก็อดไม่ได้ที่จะนึกแย้งอยู่ในใจ ว่าจะไหว้อะไรกันนักหนาถ้าคุ้มครองพวกเราไม่ได้จริงแล้วจะไหว้ไปเพื่ออะไรกัน ซึ่งหลังจากที่สิ้นสุดความคิดดังกล่าวจู่ๆเธอก็รู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัวอย่างไร้สาเหตุและหลังจากการแสดงในคืนนั้นจบลงขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวขึ้นรถกลับคุณแพรวก็เกิดอาการสำลักลิ่มเลือดสดๆออกมาจนแทบทรุดลงไปกองอยู่กับพื้นทางคนในวงดนตรีจึงลงความเห็นกันว่าพวกเขาจะไปค้างคืนกันที่โฮมสเตย์ริมน้ำแห่งหนึ่งเพราะเส้นทางกลับบ้านนั้นไกลและอันตรายเกินไปในยามค่ำคืนก่อนที่ทุกคนจะช่วยกันประคองคุณแพรวขึ้นรถแล้วก็ช่วยกันดูแลเธอตลอดทั้งทางจนกระทั่งถึงที่พัก ในคืนนั้นบรรยากาศรอบๆโฮมสเตย์ก็ดูเงียบเหงา มีเพียงเสียงลมพัดไหวและเสียงสายฝนโปรยปลายลงมาเบาๆคุณแพรวที่อ่อนล้าจากอาการป่วยก็ขอตัวไปนอนก่อนใครเพื่อน ในขณะที่เพื่อนร่วมวงบางคนก็ยังคงนั่งสังสรรค์ดื่มเหล้าเบียร์และร้องคาราโอเกะอยู่ที่ลานกิจกรรมของโฮมสเตย์ความเพลียทำให้คุณแพรวหลับไปอย่างรวดเร็วแต่แล้วฝันร้ายมันก็ปรากฏขึ้นมาในห้วงความคิด โดยเธอฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมร่างของผู้หญิงคนนั้นมีสีผิวที่ซีดเผือดผมยาวขาวโพลนและสวมชุดสีดำทั้งตัวแต่คราวนี้เธอไม่ได้สำลอกเลือดออกมาให้เห็นเหมือนกับครั้งก่อนแต่เธอเพียงแค่ยืนจ้องคุณแพรวอย่างเงียบงันด้วยแววตาที่ว่างเปล่าจนคุณแพรวสะดุ้งตื่นขึ้น หลังจากตื่นขึ้นมาเธอก็รีบเล่าความฝันให้เพื่อนสนิทในวงฟังนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกไปยิ่งกว่าเดิมนั่นก็คือ เพื่อนคนนั้นกลับบอกว่าตัวเธอเองก็ฝันเห็นผู้หญิงในชุดดำ ทั้งๆที่เพื่อนคนนี้ยังอายุไม่ถึงวัยเบญจเพสนั่นจึงยิ่งทำให้พวกเธอรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดาแต่อาจจะมีบางสิ่งที่พยายามสื่อสารอะไรบางอย่างกับพวกเธอจริงๆความรู้สึกไม่สบายใจทำให้คุณแพรวและเพื่อนตัดสินใจเดินไปหาเจ้าของวงดนตรีที่ยังคงนั่งสังสรรค์อยู่และแม้ว่าตอนนั้นเครื่องเสียงจะถูกปิดไปหมดแล้วแต่วงสนทนาก็ยังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางสายฝนและหลังจากที่เธอเล่าเรื่องความฝันให้ทุกคนฟังทางเจ้าของวงก็นิ่งไปเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างก่อนที่จะหยิบพระผงอัดกรอบออกมาจากกระเป๋าสะพายแล้วเขาก็ทำท่าเหมือนบริกรรมคาถาเบาๆหลังจากนั้นก็นำพระมาทาบลงบนศีรษะของคุณแพรวกับเพื่อน เสียงจากวงสนทนาตอนนั้นเงียบลงทันทีก่อนที่เจ้าของวงจะกล่าวขึ้นมาลอยๆคล้ายกับกำลังขอให้เจ้าที่เจ้าทางของโฮมสเตย์ช่วยปกปักรักษาทุกคนในคืนนี้ซึ่งมันก็เหมือนคำพูดเวลาที่เราขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปแต่แปลกที่มันกลับทำให้ความรู้สึกหวาดกลัวที่มีอยู่ก่อนหน้าค่อยๆจางหายไปจากจิตใจคุณแพรวอย่างไร้เหตุผล แล้วคืนนั้นคุณแพรวกับเพื่อนก็สามารถหลับกันได้อย่างสนิท แม้ว่าฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืน ในเช้าวันรุ่งขึ้นสมาชิกทุกคนในวงก็เตรียมเก็บข้าวของเพื่อเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่อีกอำเภอหนึ่งแล้วหัวหน้าวงก็เข้ามาถามไถ่คุณแพรวว่าอาการของเธอเป็นยังไงบ้างไหวไหมสำหรับการขึ้นแสดงในคืนนี้และจากที่หัวหน้าเขาประเมินดูสักพักเขาก็ได้มอบหมายให้เธอช่วยเตรียมอุปกรณ์อยู่ที่ข้างหลังเวทีแทนและแม้ว่าตอนนั้นร่างกายจะยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่คุณแพรวก็ตัดสินใจร่วมเดินทางไปต่อเพราะไม่อยากหยุดงาน การแสดงของวงดนตรีในคืนนั้นผ่านไปได้ด้วยดีและในระหว่างที่ทีมงานกำลังหาที่พักสำหรับคืนนี้คุณแพรวก็อาสาช่วยหาสถานที่ด้วยอีกแรงก่อนที่เธอจะเลือกที่พักแห่งหนึ่งจากแผนที่ในมือถือเพราะดูเผินๆแล้วมันดูเหมือนเป็นสถานที่ที่เหมาะสมแต่เมื่อวงดนตรีเก็บข้าวของเสร็จแล้วเดินทางไปยังที่พักที่เธอเลือกไว้บรรยากาศระหว่างทางกลับชวนให้รู้สึกไม่สบายใจเนื่องจากเส้นทางที่ใช้เข้าไปสู่ที่พักแห่งนั้นมันมืดสนิทมีแต่แนวป่าทึบปรากฏให้เห็นอยู่ตามสองข้างทางแต่ด้วยความเหนื่อยล้าและเกรงว่าจะเสียเวลาในการหาที่ใหม่ทุกคนจึงตกลงปลงใจที่จะพักกันที่นี่ เมื่อรถตู้วิ่งลึกเข้าไปตามทางถนนรอบข้างกลับดูเงียบงันจนผิดปกติ คือไม่มีแม้แต่รถคันอื่นสวนมาให้เห็น พอไปถึงที่พักทุกคนก็รู้สึกแปลกใจกับอาคารที่พักอีกฝั่งเนื่องจากฝั่งหนึ่งของอาคารที่พักดูเหมือนจะปิดปรับปรุงแต่ถ้าจะเรียกให้ถูกพื้นที่ส่วนนั้นเหมือนจะถูกทิ้งร้างเสียมากกว่าเพราะบริเวณดังกล่าวมันเต็มไปด้วยหญ้ารกสูงและมีเชือกกั้นพื้นที่เอาไว้ หลังจากเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยทุกคนในวงก็ถูกพาไปยังตึกข้างๆซึ่งภายในดูสะอาดและทันสมัยกว่าแต่อย่างไรก็ตามพวกคุณแพรวกลับรู้สึกว่าที่พักแห่งนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกับโรงเรียนเก่าหรือว่าโรงพยาบาลเก่าเสียมากกว่าซึ่งในคืนนั้นหัวหน้าก็จัดให้ทุกคนในวงนอนกันห้องละสองคนนะครับและหลังจากที่เข้านอนไปคุณแพรวก็รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก คุณแพรวอธิบายว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันเหมือนมีสายตานับสิบกำลังจับจ้องเธออยู่ในความมืด ซึ่งความรู้สึกนี้มันก็คล้ายกับเวลาที่เธอขึ้นแสดงบนเวทีเวลาที่มีท่านผู้ชมมองมาจากทุกทิศทางแต่มันไม่ควรที่จะมารู้สึกในห้องพักหลังจากปิดไฟนอนไปแล้ว ในช่วงเวลาราวๆตีสี่กว่าคุณแพรวก็ถูกเพื่อนปลุกให้ตื่นขึ้นมาและบอกเพียงว่าหัวหน้าสั่งให้ทุกคนรีบเก็บของแล้วเช็คเอาท์ ซึ่งคุณแพรวก็แปลกใจกับสิ่งที่ได้ยินไม่น้อยนะครับเพราะปกติแล้วหัวหน้าวงจะให้ทุกคนพักผ่อนอย่างเต็มที่และมักจะออกจากที่พักในช่วงสายๆแต่เวลานั้นเธอก็ไม่ได้ถามอะไรต่อมากพอเก็บข้าวของเรียบร้อยก็รีบมาขึ้นรถก่อนที่รถตู้จะแล่นออกไปตามเส้นทางเดิมที่ใช้สัญจรเข้ามา หลังจากที่รถเคลื่อนตัวออกจากที่พักมาได้ไม่นานคุณแพรวที่กำลังมองออกไปนอกหน้าต่างอยู่ในขณะนั้นก็เหลือบไปเห็นว่าทางข้างหน้ามันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกสะดุดตานั่นก็คือมีร่างของหญิงชราผมขาวสวมชุดสีดำทั้งตัวกำลังก้าวเดินอยู่บนฟุตบาทริมสะพานอย่างช้าๆแล้วคุณแพรวก็เผลอร้องออกมาว่าพี่พี่จอดรถตรงนี้หน่อยซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่หลุดออกจากปากอย่างไม่รู้ตัวนะครับ แล้วทันใดนั้นอาการสำลักเลือดของเธอก็กำเริบขึ้นจนทุกคนภายในรถต่างตกใจไปตามๆกันคุณแพรวรู้สึกผะอืดผะอมเหม็นคาวเลือดในปากมากๆและก็อยากจะลงไปจากรถเพื่อไปสูดอากาศแต่ด้วยความที่เส้นทางยังคงมีแต่ป่าทึบแถมท้องฟ้าก็ยังไม่สว่างดีสักเท่าไหร่หัวหน้าวงจึงสั่งห้ามไม่ให้ลงไปจากรถตามที่เธอร้องขอ พอเดินทางกลับไปถึงที่บ้านของหัวหน้าวงคุณแพรวก็ถือโอกาสเข้าไปพูดคุยกับพี่คนขับรถ ว่าเมื่อคืนตอนที่ขับผ่านสะพานเนี่ยพี่เห็นคุณยายแก่ๆเดินอยู่บนสะพานไหมแต่พี่คนขับรถกลับทำหน้างงๆพร้อมกับบอกว่าเขาไม่เห็นใครสักคนคุณแพรวจึงตัดสินใจนำคำถามดังกล่าวไปถามกับหัวหน้าวง ก่อนที่หัวหน้าจะพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงจริงจัง ว่าอย่าไปถามเรื่องนี้กับใครอีกนะเพราะสิ่งที่เธอเห็นอาจจะไม่ใช่คนไม่รู้ว่าที่เธอเห็นเป็นเพราะจิตของเธออ่อนแอจากวัยเบญจเพสหรือเปล่าหรือมันเป็นเพราะว่ามีคนทำของใส่เธอกันแน่ พอได้ยินแบบนั้นคุณแพรวก็ถึงกับหน้าถอดสีเลยนะครับก่อนที่เธอจะกล่าวขอโทษหัวหน้าวงทั้งเรื่องที่เธอเป็นคนเลือกที่พักเมื่อคืนแล้วก็เรื่องที่เธอคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าดวงของตัวเองไม่ดีจึงพาคนอื่นๆไปเดือดร้อนกันหมด แต่แทนที่หัวหน้าวงจะตำหนิอะไรเขากลับถอนหายใจออกมาเบาๆแล้วก็พูดว่าอะไรที่เป็นกรรมร่วมกันยังไงก็ต้องเจอด้วยกันอยู่ดีมันหนีไม่พ้นหรอก หลังจากสิ้นประโยคดังกล่าวหัวหน้าวงก็เล่าให้ฟังต่อว่าหลังจากเข้าไปถึงที่พักเขาลองหาข้อมูลเกี่ยวกับรีวิวของที่พัก แล้วก็พบว่าสถานที่แห่งนั้นแทบไม่มีใครเข้าไปพักเลยซึ่งหัวหน้าวงก็มองว่ามันอันตรายทั้งจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นจึงตัดสินใจบอกให้ทุกคนออกมาก่อนรุ่งเช้าเพื่อความปลอดภัย หลังจากเหตุการณ์ในคืนวันนั้นผ่านพ้นไปหัวหน้าวงก็ได้นัดคุณแพรวไปทำบุญในช่วงวันหยุดของวง ตัวเธอเองก็คิดว่าเป็นเพียงการทำบุญทั่วไปนะครับแต่สิ่งที่เธอแปลกใจนั่นก็คือหัวหน้าไม่ได้ชวนสมาชิกคนอื่นๆให้เดินทางไปด้วยแถมยังบอกให้เธอเตรียมชุดไปเปลี่ยนอีกต่างหากแล้วก็ใช้รถส่วนตัวของเขาพาเธอเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของหัวหน้าโดยระหว่างทางหัวหน้าก็พูดกับเธอนะครับว่าเขาทราบว่าคุณแพรวรับการรักษาอาการไซนัสอยู่แต่เพื่อความสบายใจเลยอยากให้ลองไปทำพิธีอยู่ที่นี่ดูสักครั้ง พอเดินทางไปถึงสถานที่ที่หัวหน้าพาไป ความรู้สึกประหม่าในตอนแรกก็ทุเลาลง เพราะสถานที่แห่งนั้นมันเป็นวัดจริงๆอีกทั้งพิธีกรรมที่หัวหน้าบอกก็ถูกจัดขึ้นกลางแจ้งโดยมีหลวงตาที่เป็นเจ้าอาวาสคอยทำพิธีให้และเมื่อหลวงตาได้เห็นใบหน้าของคุณแพรวท่านก็พูดขึ้นมาทันทีว่าเองถูกทำของหน้าตาดีแบบนี้จึงอาจทำให้มีภัยซึ่งคำพูดดังกล่าวก็ทำให้คุณแพรวนึกย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่ตอนแรกที่เธอเลือกเข้าวงการแดนเซอร์มาเนื่องจากคุณแพรวมักจะมีคนมาติดพันจำนวนมาก ทั้งคนโสดและคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเธอจึงพยายามรักษาระยะห่างและไม่สนใจใครเป็นพิเศษแต่ก็ไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำภัยมาสู่ตนเอง ในตอนนั้นหัวหน้าวงก็พูดเสริมขึ้นมาว่าตั้งแต่ที่คุณแพรวเข้าสู่วัยเบญจเพสเขาสังเกตว่าคุณแพรวมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากตัวซึ่งมันก็ไม่ใช่กลิ่นเหงื่อหรือว่ากลิ่นตัวตามปกติเพราะตัวคุณแพรวเองก็เป็นคนที่ใช้น้ำหอมและดูแลตัวเองเป็นอย่างดี นอกจากนี้ดวงตาของเธอบางครั้งก็ดูแข็งกร้าวซึ่งช่วงแรกๆหัวหน้าก็ไม่มั่นใจว่าเธอถูกทำของใส่จริงหรือเปล่าจนกระทั่งเธอกับเพื่อนมาเล่าเรื่องความฝันให้ฟังในคืนนั้นเขาจึงเชื่อว่าน่าจะมีคนทำของใส่แน่ๆและคนที่มีแรงจูงใจมากที่สุดก็คงจะเป็นภรรยาของคนที่เคยมาติดพันก่อนที่หลวงตาจะเอ่ยขึ้นมาว่าของของใครใครเป็นคนเลี้ยงมันก็ต้องกลับไปหาเจ้าของของมันแล้วท่านก็เตรียมพิธีให้คุณแพรวในช่วงเที่ยงตรงก่อนที่หลวงตาจะนำดอกไม้ธูปเทียนและน้ำสะอาดมาเทลงขันที่เตรียมเอาไว้แล้วก็เริ่มพิธีแก้ของให้เธอในทันที ในตอนที่ทำพิธีคุณแพรวก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง หนักอึ้งและกดทับอยู่บริเวณบ่าอากาศรอบตัวเย็นเฉียบทั้งๆที่เป็นตอนเที่ยงแต่เธอก็พยายามสงบจิตจนพิธีกรรมสำเร็จแล้วหลังจากนั้นหลวงตาก็ใช้น้ำมนต์ราดใส่ร่างของเธอจนเปียกชุ่มแล้วก็บอกให้เธอไปเปลี่ยนชุดที่เตรียมมาจากบ้าน และก่อนที่จะขอตัวกลับออกมาจากวัดหลวงตาก็ยังผูกข้อมือให้คุณแพรวอีกครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้หลวงตายังไม่ขอรับค่าตอบแทนใดๆแม้ว่าตอนนั้นหัวหน้าวงจะนำปัจจัยใส่ซองถวายให้ก็ตามท่านก็บอกแค่ว่าถ้าอยากให้ก็นำไปใส่ตู้บริจาคเถอะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเพราะหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาอาการของคุณแพรวก็หายไปโดยสิ้นเชิงเธอไม่เคยฝันอะไรแปลกๆอีกเลยแถมอาการเลือดออกจากปากและจมูกที่เป็นมานานก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับจนหายสนิทแล้วเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็เปลี่ยนทัศนคติของคุณแพรวจากเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับก็เริ่มหันมาทำบุญรักษาศีลและระมัดระวังคำพูดของตนเองโดยเฉพาะการว่ากล่าวลบหลู่ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเธอเชื่อว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อาการของเธอหนักขึ้นมันอาจจะเป็นเพราะว่าเธอคิดลบหลู่บางสิ่งที่คอยปกปักรักษาเธอเอาไว้มาโดยตลอด ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณแพรวส่งเข้ามาจบ ส่วนตัวผมเองก็มองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณแพรวเนี่ยอาจเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆเหตุการณ์ที่สะท้อนให้เห็นว่าบางสิ่งในโลกใบนี้ก็ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ และถ้าจะให้พูดถึงเรื่องของความเชื่อโบราณเกี่ยวกับเรื่องของวัยเบญจเพสแล้วก็ ผมมองว่าความเชื่อดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเหมือนกุศโลบายให้คนที่ย่างเข้าสู่วัยผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวได้ดำเนินชีวิตกันอย่างรอบคอบและมีสติมากขึ้น เนื่องจากช่วงอายุประมาณนี้มักจะติดอยู่กับความสนุกสนานของการใช้ชีวิตจนลืมคำนึงไปว่าชีวิตของคนเรามันช่างเปราะบางเหลือเกินแต่ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงเบญจเพสหรือไม่ก็ตามเราก็ควรใช้ชีวิตอย่างรอบคอบและมีสติให้มากเพราะการตัดสินใจทำอะไรอย่างขาดสติมักจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยดีเสียซะส่วนใหญ่ แล้วไม่ทราบว่าท่านอื่นๆล่ะครับ มีประสบการณ์แย่ๆในช่วงเบญจเพสกันบ้างไหมครับถ้าหากว่าท่านไหนมีประสบการณ์เช่นนี้ล่ะก็ลองคอมเมนต์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านเอาไว้เตือนใจเพื่อนๆท่านอื่นที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ